มนั่งสงบนะ ญาติโยมญาติโยม ญาติโยมผู้ที่ ใจดี ใจกรุณา ใจมุทิตาใจ เมตตาใจอุเบกขานะ ตอนนี้วาระนี้ให้โยมนั่งสงบนะ วางมือไว้ที่ตักสัก5 นาที ให้นั่งแบบตุ๊กตานะ เพื่อที่จะ ปลงใจธรรมสังเวชแล้วก็ เป็นครั้งสุดท้ายนี่เราส่งครูแดงนะเห็นไหมครูแดงเขาเป็น ครูที่เสียสละแล้วก็ เป็นตัวอย่างในครู ของเราวันนี้มีครูเยอะเนาะครูรุ่นพี่รุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่น น้องวันนี้ครูเยอะนะญาติธรรมนะ เห็นไหมขณะส่งครูอาจารย์เข้ามา คิดถึงครูแดงนะ มาอุทิศบุญกุศลให้ เราทุกคนต้องทำใจสงบ เพราะพิธีกรรมวาระสุดท้ายมันต้องทำใจสงบต้อง สงบสติอารมณ์มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมเราจะได้โฟกัสเราจะได้ ให้พลังงานของ บุญกุศลของสติปัญญาคือใจ ด้วยใจนะ ด้วยจิตด้วยใจเห็นไหม ความตายเป็นครูนะ เห็นไหม ความตายนี่คือครูของเราทุกคนนะ เราต้องระลึกเนาะ ระลึกถึงความตายเป็นครูผู้อมตะนะ ใช่ไหมโยมเห็นด้วยไหม โยมเห็นด้วยไหมความตายเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่นะ เป็น พ่อก็ตายแม่ก็ตายนะ ลูกก็ตายตายหมดเห็นไหม ให้ความตายเป็นครู ให้เรารู้นะให้เราเขาหลบนบเสียนหรือว่านบน้อมต่อ พระพุทธเจ้าของเรานะ พระธรรมนะพระอริยสงฆ์นะ เราจะเอาใจ นี่แหละที่ระลึกถึงแต่คุณพระรัตนตรัยเพราะว่าความตายเป็นอาจารย์ใหญ่นะ ให้รู้จักว่าธรรมสังเวชเนาะเนี่ยก็ดูบริเวณพื้นที่เห็นไหมเราดูแต่ต้นไม้อะไรกระถางบัวกระถางอะไร บางต้นก็เขียวนะ บางต้นก็ยังไม่มีใบเลยเห็นไหม มันแตกต่างมันเหลื่อมล้ำกันไม่ใช่มันจะเสมอภาคกันหมดนะ แล้วก็เป็นธรรมะ มันเป็นสัจจะเป็นอริยสัจนะ นี่แหละ ให้ปรงใจแล้วก็ไม่ใช่ที่จะเพลิดเพลินนะ ญาติโยมนะ ไม่ใช่จะเพลิดเพลินลุ่มลุ่มหลงประมาทมัวเมาอะไรสังขารไม่เที่ยงนะ สังขารไม่เที่ยงเห็นไหมนั่นแหละเราต้อง โอ้ อายุอานามอะไรวัยไม่ถึง100 ปีหรือว่าไม่เกิน100 ปีนะ นี่แหละ อริยสัจสี่ เราต้องพิจารณานะ ด้วยสติด้วยสัมปชัญญะมางานศพต้องให้พบกับ สัจจะ ที่เกิดแก่เจ็บตายความนี้ไม่พ้นความจริงนะ นี่แหละญาติโยม สติปัญญาของเราจะได้ ส่องแสงเจิดจ้าเหมือนดวงอาทิตย์นะ งั้นสติปัญญาของเราก็มืดมนนะ ไม่มีพุทธเจ้า ไม่มี พระอรหันต์นะ ไม่มี แต่ถ้าเราไม่ปลงจิตปลงใจหรือว่าถ้าธรรมสังเวชหรือว่าฝึกปล่อยฝึกวางอะไรอดีตอนาคตโฟกัสที่ปัจจุบันนะ ไอ้สตินั่นแหละตัวสตินะ ตัวสติตัวสัมปชัญญะมันเห็นไหมหลวงพ่อจารย์ว่าสติคือชีวิตนะ ต้องมีสติให้สมบูรณ์นะมีสัมปชัญญะให้สมบูรณ์นะมางานอย่างนี้แหละ งานฌาปนกิจนี่แหละ ที่ทุกคนต้อง กลับสู่ บ้านเก่าหรือว่ากลับสู่เขาเรียกว่าสุดท้ายบั้นปลายชีวิตนะ ใช่ไหม นี่เป็นความจริงสุดท้ายบั้นปลายชีวิตนะแต่นี่มันเป็นการเดินทางนะ เป็นการเดินทางตายแล้วมันก็เดินทางยังไม่ตายก็เดินทางนะ มันเดินทาง มีอะไรบ้างทางกายทางจิตทางใจทางอารมณ์ทางความคิดนะแล้วก็ต้องทางสติปัญญาถึงจะถูกต้องนะ ถ้าเดินแต่ทางกาย ทางอารมณ์อย่างเดียวไม่ได้เนาะ ต้องเดินทางด้วยสติปัญญาด้วยมรรคมีองค์แปดนะ ให้ญาติโยมได้ตระหนักหรือว่าเข้าจิตเข้าใจ ในชีวิตนะในชีวิตของเรานะ หนึ่งก็ไม่ประมาทนะ สองก็มีสติสัมปชัญญะ สามก็รักษาศีลนะ สี่ก็เจริญพรหมวิหารนะ ห้าเสียสละ ต้องเสียสละละตัวละตนอะไรเห็นภายในวัฏสงสารเห็นไหม เห็นไหมนั่นแหละวัฏสงสารนะตัวเราเนี่ยคือวัฏสงสารนะ วัฏสงสารทั้ง ภพหน้าภพ ก่อนภพหลังอะไรแล้วก็วัฏสงสารในภพปัจจุบันเนี่ยภพปัจจุบันที่เรายินดียินร้ายนะ เราสุขเราทุกข์เรา รักเราเกลียดก็วัฏสงสารใน ในภาคปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะ นี่ญาติโยมทุกคนเป็นผู้ที่ เสียสละนะเป็นผู้ที่มีจิตใจ เขาเรียกว่าสติปัญญานะครูก็หลายคนนะครูของเราทุกคนก็คือความตายนะเห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหม ญาติโยม ครูของเราคือความตายนะ นี่แหละครูใหญ่ ครูใหญ่นะครูที่สองก็ความแก่นะ ครูที่สามก็ความเจ็บใช่ไหม ครูน้อยก็ความเกิดนะ เราคิดดูนะ เราคิดดูพิจารณาอริยสัจสี่นะ ถ้าเรา มีเหตุมีผลเนาะรู้ด้วยเหตุด้วยผลอริยสัจสี่ นี่แหละ จะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจหรืออะไร ภพชาติต่างๆนะ ต้องกลับมาหาสติหาสัมปชัญญะ หาใจนะ หาจิตหาใจที่สงบที่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งหรือเป็นประภัสสรนะ ทุกคนต้องมีเนาะทุกคนมีอยู่แล้ว จิตใจที่เป็นหนึ่งที่เป็นประภัสสรที่ มีความ ดับทุกข์นะนั่นน่ะนี่มันเป็นอย่างนี้แหละวัฏสงสารนะ ให้มาอย่างนี้ ดูบริเวณดูสถานที่อะไร แล้วก็ดู ใจของเรา ดูสติของเราใช้ปัญญาใช้สติใช้ปัญญานะ มันไม่ต้องถูกต้องเนาะถ้างั้นก็ ไม่ผ่านนะสอบตกนะจะสอบตกไม่ได้เนาะ มันจะสอบตกไม่ได้แล้วพอเกษียณสอบตกไม่ได้ ถ้าเกษียณได้สอบผ่านนะ ต้องเอาแบบนี้แหละต้องเอาแบบปัจจุบันเอาแบบพระอรหันต์ทั้งหลายนะ เสียสละที่สุดปล่อยวางที่สุดสงบที่สุดมีสติสัมปชัญญะให้มากที่สุดนี่ ต่อไปก็จะทำพิธี แล้วก็สุดท้ายอาตมาภาพก็จะกดกิ่งแล้วก็ สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณญาติโยมก็สวดด้วยเลยส่ง คุณครูแดงครั้งสุดท้ายนะ ตั้งสติให้ดี